สวัสดีค่ะ วันนี้พรก็จะมาสัมภาษณ์ลูกค้านะคะอ่าซึ่งคุณแม่หมูนะคะ ชื่อแม่หมู ซึ่งเขาทานผลิตภัณฑ์ดีบูนชนิดแคปซูลแล้วเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนแล้วก็ไวมากๆนะคะ วันนี้พรก็ลงพื้นที่นะคะ วันนี้พรอยู่ที่อ่าจังหวัดอำนาจเจริญนะคะอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ วันนี้ลงพื้นที่สัมภาษณ์ลูกค้าที่ทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนแล้วก็ไวมากๆนะคะ วันนี้เราก็ไปพบกับแม่หมูนะคะ ตัวจริงเสียงจริงผู้ที่ทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์ที่ไวตัวนี้เลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะแม่หมูค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าค่ะ ขอทราบชื่อแม่หมูนะ แม่หมูมีชื่อจริงกับนามสกุลว่าอะไรคะ
ดิฉัน นางพิสมัยผู้สมบัติบุรีค่ะ
อ่าคุณแม่พิสมัยผู้สมบัติบุรีนะคะ
จ้า
แม่อายุกี่ปี
ห้าสิบเจ็ดปีค่ะ
แม่อายุห้าสิบเจ็ดปีทำอาชีพอะไรคะแม่
จ้า รับเหมาก่อสร้างค่ะ
อ่าคุณแม่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะคะ อ่าแม่แล้วคุณแม่เจอผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยในช่องทางไหนคะ
เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊ก เนาะ
ค่ะ
เห็นมีอ่ารีวิวสินค้านะคะที่พรไปสัมภาษณ์แม่ก็เลยลองโทรเข้าไปมาสั่งผลิตภัณฑ์ลองมาทานดูนะคะเห็นว่าอาการตรงกับกับแกนะคะคุณแม่อ่าแล้วก็แม่ช่วยช่วยเล่านิดนึงนะคะ
ค่ะ
ว่าแม่มีอาการปวดแบบไหนบ้างก่อนที่จะได้ทานดีบูนเนี่ยแม่พูดพูดภาษาแม่เลยค่ะแม่
ปวดไอ้สะโพกเล่าลงขาค่ะบัดนี้ขับรถเดินทางไกลค่ะหอบขาขึ้นรถคันว่าสิไปเดินทางไกลนี่คิดยากไว้ทาแล้ว
อืม
ต้องหอบขาขึ้นรถให้จังไหนเนาะสิได้ตัดขาบ่นอสั่นคิด
อืม
ยาได้ดีๆสั่นก็เลยเปิดเบิ่งในเฟซบุ๊กค่ะ
เออ
พอเบิ่งปุ๊บเห็นปุ๊บโทรสั่งน้องพรเลยอยากลองเบิ่งค่ะว่าตัวยานี่เป็นยังไง
เออ
กินแล้วเยี่ยมเห็นผลท่านตาเลยค่ะกล่องหนึ่งแค่มีกล่องหนึ่งมีสามแผง
เออ จ้ะ
กินหมดว่าท่านในพ่อแผงรู้สึกดีขึ้นค่ะอาการที่หอบขาขึ้นรถเบาลืมตัวอ้าวหายได้โดยโดยปริยายบัดนี้ก็กินอีกกินอีกก็หาย
เออ
หายเลยเดี๋ยวนี้แผงเอแผงที่สองรู้สึกดีขึ้นมากเลยค่ะ
เออ
ผู้ใดบ่เคยล่องก็ล่องซะ
จ้ะ
บ่หักชีวิตเจ้าของสิบ่หักก็ไปเรายาปลาปิ้งเลขเลิกเขายังซื้อได้อะ
เออ
แค่นี้ไปยังเขาจะซื้อกินบ่ได้บ่หักชีวิตเจ้าของไผสิหักลูกหลานก็บ่หักเด้ยกเงินเจ้าของซื้อเลยค่ะบ่ต้องเสียดายเงิน
จ้ะ
เอาซื้ออย่างอื่นเมื่อไรก็นั่นมาซื้อดีบูนนี่กินกินแล้วก็บ่บ่มีอันตรายอีหยังกินแล้วก็ดีบ่เฟือนบ่หยังค่ะกินดีมากเลยค่ะ
จ้ะ
ต้องลองของแบบนี้บ่ลองเฮาก็บ่รู้มีแต่ว่าโทรไปถามเพิ่นแพงบ่ดีบ่เฮาบ่กินเฮาสิรู้บ่ค่ะเฮาต้องกินด้วยตัวเฮาเองสัมผัสด้วยตัวเฮาเองเฮาจังสิรู้ว่าของเพิ่นดีหรือบ่ดีคันเฮาปากเฮาไปถามปากต่อๆกันเอ้าเพิ่นสิเพิ่นก็บอกว่าดีดีได้เมื่อลูกค้าสิไปซื้อดีบ่ต้องกินด้วยตัวเองอยากฮู้ดีบ่ดี ขันคือย่ายหมูนี่ห่วยขับรถทั่วไทยค่ะ เพราะว่าไปหารับเหมางานทั่วไทยหอบขาขึ้นรถบัดนี้ไม่ได้หอบแล้วค่ะ ไปเหยียบร้อยห้าร้อยหกตามสบายค่ะ
ขับรถเองได้สบาย
ค่ะได้สบาย
จ้ะ
ต้องลองค่ะบ่ลองบ่รู้กินดีบูนเยี่ยม
แต่ก่อน เยี่ยม <laughs> แม่ค่ะ
เยี่ยม
อ่าเนี่ยวันนี้แม่ก็เอากล่องกล่องที่แม่สั่งซื้อกับพรนะคะมาให้ดูด้วยเนี่ยนะคะ
เยี่ยมดีบูน ค่ะ เยี่ยม
อ่า แม่กินไปทั้งหมดกี่กล่อง
แม่กินกล่องหนึ่งมีสามแผงแม่กินไปแล้วกล่องหนึ่งกับอีกแผงหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งกล่องกับอีกหนึ่งแผงอันนี้คือที่แม่โชว์นี่คือกล่องที่สองของแม่แล้วนะ
กล่องที่สอง
อ่า
กินไปอีหมดไปแผงหนึ่งค่ะกล่องนี้
แม่โชว์ว่าเปิดเปิดเปิดทานจริงๆเนี่ยรอยแกะรอยแกะของคุณแม่จริงๆนะคะเนี่ยแล้วแล้วก็กล่องยาตัวยาอันนี้คือชนิดแคปซูลนะแม่หมูสั่งสั่งซื้อชนิดแคปซูลไปนะคะชนิดแคปซูลก็จะเป็นแบบนี้นะคะในหนึ่งแผงจะมีทั้งหมดสิบอ่าสิบแคปซูลนะคะนี่ก็คือเป็นกล่องที่แม่หมูถือมาให้ดูจริงๆนะคะว่าแกสั่งซื้อแบบนี้มาทานนะคะคุณแม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนตั้งแต่กล่องแรกที่ทานนะคะแล้วก็ทุกวันนี้ก็คือไม่ต้องหอบขาแล้วเดิน
ค่ะ ไม่ต้องหอบขาแล้ว
จ้ะ
เหาะเหินเดินอากาศสบายค่ะ
แต่ก่อนเนี่ยจะขึ้นรถต้องหอบขาขึ้นรถค่ะ
โอ้โหถ้าเขาบอกไปซื้อของขาดเหลืออะไรหอบขาขึ้นรถ ทีนี้รถต้องเหยียบคลัตช์ค่ะ
อ่ารถกระบะใช่ไหมของแม่ที่ขับ
รถกระบะต้องเหยียบคลัตช์ไปสองสามร้อยกิโลคนเดียวอย่างเงี้ย
อ่า
เวลา รถติดไฟแดงไม่อยากจะเหยียบคลัตช์เลย
แล้วแม่หมูเป็นคนหนึ่งเนาะที่บอกว่าตัวเองเป็นคนทานยายากมากๆถึงจะเป็นไข้เป็นป่วยก็คือไม่ทานยาไม่ไปหาหมอ
ทานยากมากเลยค่ะ ไม่ทาน ไม่ไปหาหมอไม่รู้เป็นโรคอะไรกับหมอไม่ถูกกันแต่กับดีบูนนี่กลับถูกกัน
<laughs>
เพราะว่ายากินง่ายค่ะ
อ่า
ยาดีบูนนี่กินง่าย
อะไรนะแม่บอกว่าลูกพาไปหาหมอแล้วแม่อะไรนะหนีหมอมา
ลูกพาไปหาหมอยังหนีกลับบ้านเลย
หนีกลับบ้านนะ
กลับบ้านบอกลูกไปกินน้ำไปห้องน้ำกลับบ้านแนบ
<laughs> แล้ว
กินยาก
แล้วที่แม่จะสั่งซื้ออ่าดีบูนเนี่ยแม่ถามลูกแล้วเขาบอกว่ายังไงนะเขา
เขาบอกว่าซื้อเลยเขาบอกเท่าไหร่ซื้อ
เขาก็ไม่ได้ขัดขวางอะไรเนาะ
ไม่ได้ขัดซื้อเลยค่ะเขาบอก
อ่า
แม่บอกเออ เขาพูดอย่างนั้นเราก็อยากลองดูน้องกินยายาก
อืม
ตัดสินใจโทรปั๊บ
โอ้แล้ว
คือน้องพรเนี่ยแนะนำตัวยามาต้องกินอย่างนี้นะเพราะว่าแม่สะพะ
อ่า
ปวดสะโพกร้าวลงขาต้องกินแบบนี้แบบนี้นะ กินแล้วก็โอเค
อ่า
ถ้าใครไม่กล้าซื้อมาบอกเดี๋ยวยายหมูซื้อให้กินเอง
คือว่า
ยายหมูไม่รวยแต่ซื้อให้กินให้ลองดู
นะ
ว่ายายหมูนี่จะคุยหรือเปล่า
เดี๋ยวนะคะ
อ่ะ
อันนี้ อันนี้คือแม่ทานเองแล้วก็เห็นผลเองพูดได้เต็มปากเลยถือว่าตอนนี้ถือว่าหายหรือยังคะแม่
หายแล้วค่ะ หายเป็นปกติแล้วแต่เราอยากให้กินเป็นประจำ
อ่า
คือให้มันขาดไปเลยสองสามปีอยู่นี่แหละแม่จะซื้อกินอยู่นี่แหละ
ก็คือโอ้แม่แม่บอกว่าจะซื้อทานต่อสองสามปีไปเลยทั้งที่ทานตอนนี้หายแล้วเพราะว่า
ต่อเนื่อง หายแล้ว
ถ้าทานเพื่อรักษามันย่อมอ่าทานเพื่อบำรุงมันย่อมดีกว่าทานเพื่อรักษาเนาะแม่
ค่ะ
ถือว่าคุ้ม
เอาบำรุง
อ่า
ร่างกายเราดีกว่า ตัวเราต้องรักตัวเอง
แม่ แม่เป็นนะเป็นแม่ส่วนมากคนที่เขาดูแบบเนี้ยเขาจะคิดว่าพรไปจ้างไปจ้างคนมาเป็นหน้าม้า
ไม่ได้จ้างแล้วก็ไม่ได้เป็นหน้าม้า
แม่พูดสิแม่ อ่า
เรากินเองเรารู้ตัวเราดีว่าเราต้อง ใครจะไปกล้าจ้าง แล้วใครจะไปกล้ารับจ้าง เรากินเรารู้ตัวเราว่ายาเขาดีเราก็ว่าดี
อ่า
ไม่ดีเราก็จะไปโฆษณาให้เขาทำไมอ่ะ อันนี้ดีเรากินด้วยตัวเราเองดีเราก็ว่าดี
ใช่ ใช่
ไม่เชื่อก็ลอง
อ่า
ลองได้เลยยาดีมากเลยค่ะ
ก่อนก่อนหน้านี้ คือได้กินยาอะไรไหมแม่ ที่ว่ารักษาเกี่ยวกับกระดูกทับเส้นของแม่เนี่ยก่อนหน้านี้ได้กินไหม
ซื้อยาเภสัชมากินสามร้อยกว่า
อ่า ตาม
พอซื้อมากินปุ๊บ
ตามร้านขายยา
ค่ะกิน
ยาชุดแม่ได้กินไหม
ยาชุดไม่ได้กินค่ะ
อ๋ออ๋อไม่ได้กินยาชุดเนาะแต่
ค่ะแต่มันเป็นแผง
แต่ว่าแม่ไปซื้อร้านยาตามร้านขายยามาทานบ้างอยู่นะคะ
กิน
แต่มันก็ไม่ได้
ไม่มีผลค่ะไม่มีผล
อ่า
กินพอยาหมดเป็นอีก
อืม
ขนาดกินยังไม่หมดแผงก็ยังปวด
จ้ะ
พอดีบูนปุ๊บยังไม่แผงเลยค่ะเยี่ยม
รู้สึกว่ามันเบามันคลายเลยใช่ไหมแม่
เบาไปเลยหายไปเลย
แม่แม่พอใจมากเลยใช่ไหม
พอใจมากเลยค่ะ
อ่า
จะติดตามดีบูนนี่แหละ
แม่มันมันแพงไปไหมแม่สำหรับแม่แม่ว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาไหม
คุ้มค่ะ ถามว่าแพงไหมไม่แพง
อ่า
ถ้าคุณไปซื้อยาชุดมากินเนี่ย แพงก็ว่าไม่แพง
อ่า
แต่หาว่าคุณภาพมันไม่มีกินยาชุด
จ้ะ
กินของเขาเนี่ยแผงเดียว
อ่า
เห็นผลค่ะ
แม่แม่ทานไปมันมีผลข้างเคียงอะไรไหม แม่ว่ามันมีอะไรข้างเคียงไหม
ไม่มีนะ
เออ
คือมันหายไปเลยกินแล้วหายไปเลย
เออ
ไม่ได้มีปวดหัวปวดตัวอะไรไม่มี
ไม่เวียนไม่หัวไม่เวียนหัวไม่มีอะไร
ไม่ค่ะ ไอ้ที่เราเคยเคยเป็นไม่มีหายไปแล้วลืมเหมือนด้วยกันหมดเลยว่ากินยาตัวนี้
อ่า จ้ะ
หายไปหมดเลยค่ะ
เห็นว่าวิ่งหยอกกับเพื่อนร่วมงาน
โอ้โหเด็กมันมาหยอกเนี่ยเดี๋ยวนี้ขึ้นบันไดแข่งกันไหมล่ะ
<laughs>
เนี่ยที่โรงพยาบาลเนี่ยสามชั้นนะ
อ่า อ่า
เมื่อก่อนนะยังพักเดี๋ยวนี้ไม่พักแล้วเขาบอก
จ้ะ
เขายังแซวเลย แม่ขึ้นบันไดไหวไหมไหวสิ แข่งกันมันก็โอ้โห ทำไมขาหายแล้วหายแล้ว
เออ ยอดเลย คะแนน แม่จ๋าถ้ามีคะแนนสักร้อยคะแนนให้กับผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยแม่คิดว่าจะให้กี่คะแนน
พันไปเลย ร้อยหนึ่งไม่ต้องพูดถึงพันไปเลย
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณแม่
ข้าพูดได้เต็มปากพันไปเลยค่ะ
ดีใจค่ะ
พันเลย ร้อยไม่ต้องพูดถึง
มี มีร้อยคะแนนให้พันคะแนนเลยนะคะมั่นใจนะคะ
ให้พัน มั่นใจขนาดนี้ค่ะ
แล้วก็ยังยืนยันว่าอยากทานต่อเนื่องสองสามปีต่อนะคะ
ค่ะทานต่อเนื่อง
เพราะว่ามันดีมันดีอยู่แล้วนะคะเพราะว่าไม่มีผลข้างเคียงแน่นอนนะคะแล้วก็ไม่มีไม่ไม่ตกค้างค่ะตัวนี้
ไม่มีค่ะไม่มี ไม่มีผลข้างเคียงอะไร
ค่ะ
คือกินแล้ว ที่เรา ปวดข้อศอกอะไรเงี้ยก็หายไปด้วยกัน ค่ะ
แม่คนที่
ค่ะ
คนที่มีอาการเหมือนกันอ่ะถ้าแม่ไปเจอเนี่ยแม่จะช่วยแนะนำเขายังไง
แนะนำ
แม่แนะนำ
ให้ทานดีบูน
อ่าแม่จะช่วยแนะนำไหม
ที่ แนะนำค่ะ
อ่า
ช่วยแนะนำ
ค่ะ
กินต้องกินดีบูนนี่แหละดี
อ่า ดีมันมันมันคุ้มนะแม่มันจ่ายมันมันอาจจะราคาแบบมันแต่ว่ามันมันคือมันคุ้มเพราะว่าเราไม่ต้องทานระยะยาว
ดี คุ้ม แต่ทุกวันนี้คนที่ เก็บหัวเข่า เก็บเอวเก็บหลัง จริงๆแล้วทานตัวนี้ดี ถามว่าแพงไหม
ค่ะ
คุณซื้ออย่างอื่นคุณยังซื้อได้
อืม
แต่คุณซื้อยาตัวนี้คุณจะบอกว่าแพง ซื้ออย่างอื่นมัน ราคาเยอะกว่านั้นคุณยังซื้อได้อ่ะหวยอย่างเงี้ยอ่ะงวดเนี้ยตอนเย็นเนี้ยคุณยังซื้อได้เลยลอตเตอรี่อย่างงี้
เออ เออ
แค่พันกว่าบาทคุณทำไมจะซื้อไม่ได้
ใช่
ซื้อได้ แต่ปากคุณพูดเองว่าแพงไม่แพง สำหรับไป ชีวิตเราทั้งชีวิตถ้าหายแล้วก็ดี แต่ถ้าคุณกินแล้วมันไม่หายก็ว่าอีกอย่างอันนี้กินแล้วมันหายขาด
อืม
คุณเจ็บในร่างกายคุณอะที่อะไรเจ็บเจ็บปวดปวดหายหมด ไม่เคืองอะไรสักอย่างกินยาตัวนี้เข้าไปดีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้แม่หมูก็คือกลับมาใช้ชีวิตได้ปกตินะคะทำงานได้เพราะว่าแต่ก่อนหน้านี้ก็คือเดินขากระเพก
ปกติค่ะ ค่ะ โอ้โหโดนขา เหมือนคนขาเดี้ยงเลยเดิน
อ่ะ เดินขาเดียว
<laughs> จากคนขาดีๆเป็นคนขาเดี้ยงเลย
จ้า
ก็นึกว่าจะเป็น ก็ไม่คิดว่าจะจะหาย
เออ
พอได้กินดีบูนเข้าไปแล้วโอ้โห ลืมทุกอย่างเลย
อ่ะ
ไอ้ที่คล้ายๆในตัวก็ไม่มีแล้วค่ะ หายไปพอกินดีบูนหายไปหมดเลย
พอ
ทุกวันนี้ปกติดีแข็งแรงค่ะ
นะ ยอดเลยนะคะดีใจ
แต่ขอให้จะกินไปต่อต่อเนื่องจะไม่หยุดค่ะ
อ่ะ
คนเรากินแค่นี้อย่าคิดว่าตัวเองหายขาดต้องกินต่อต่อเนื่องไป
ใช่
ซึ่งจะรู้ว่าตัวเองดีให้เป็นยา กินประจำตัวดีกว่า
ใช่แม่นะคะ
ไม่ต้องเสียดาย
มันมันบำรุงอยู่แล้วในเรื่องของกระดูกข้อต่อเส้นเอ็นฟื้นฟูน้ำในไขข้อคือมันมีให้ครบอยู่ในนี้แล้วก็สินค้าของเรานะคะมันจะมีอย.อยู่ในการควบคุมของอย.อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นราคาหรือว่าคุณภาพแล้วก็ตัวเนี้ยจะเป็นดีบูนชนิดแคปซูลที่ว่าแม่หมูได้ทานไปนะคะคือชนิดแคปซูลแล้วก็อีกตัวที่สองก็จะเป็นดีบูนชนิดชงน้ำทานนะคะตัวนี้เป็นผงสำเร็จรูปชงน้ำทานนะคะในหนึ่งกล่องก็จะมีห้าซองทั้งสองยาก็คือจะเป็นตัวยาเดียวกันนะคะทานแล้วเห็นผลเหมือนกันแต่ที่แม่แม่หมูสั่งซื้อไปเพราะว่าแม่หมูเป็นคนทำงานออกเช้าแกบอกว่าจะไม่มีเวลาในการชงยาก็เลย
ค่ะ
ขอรับแบบแคปซูลไปทานนะคะสำหรับตัวดีบูนนี้ค่ะ แล้วก็นี่คืออีกหนึ่งเสียงของผู้ที่ทานจริงแล้วก็เห็นผลลัพธ์ที่ไวมากๆนะคะสำหรับแม่หมูก็มีอาการของแม่หมูก็คือเป็น
ค่ะ
กระดูกทับเส้นนะคะก็คือปวดตั้งแต่สะโพกร้าวลงไปตามขาก็คือเดินขาเดี้ยงมาหลายปีแล้วนะคะทุกวันนี้ก็คือเดินเหินได้สะดวกแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ สะดวกแล้วค่ะ
ขับรถไม่ต้องหิ้วขาขึ้นรถแล้วนะคะ
<laughs>
ขึ้นเหนือลงใต้เพราะว่าแม่หมูแกเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะคะจะต้องไปหลายๆจังหวัดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเดิมทีแม่หมูเป็นคนจังหวัดอะไรนะแม่
หนองบัวลำพูค่ะ
อ่าคุณแม่เป็นคนจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะอำเภออะไรแม่
อำเภอเมืองค่ะอำเภอเมือง
อำเภอเมืองนะคะแล้วก็วันนี้มาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะคะเพราะว่าคุณแม่มีรับเหมาก่อสร้างอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะวันนี้ก็
อำนาจเจริญค่ะ
ทานหายก็เลยยินดีที่จะให้สัมภาษณ์นะคะเพราะว่าแกก็คืออยากบอกตอบอยากแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับคนที่มีอาการเหมือนกันได้มาลองดูนะคะ
ทานหาย ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จะได้หายไวๆค่ะ
จะได้หายเพราะว่ารู้แล้วว่าคนที่เป็นโรคนี้เขาทรมานนะคะแล้วก็แม่หมูก็รักษา
ค่ะ
สั่งซื้อยาหลายตัวมาทานนะคะเพราะว่าแม่หมูไม่รักษาตัวกับคุณหมอนะคะ <laughs> ก็ก็สั่งซื้อผลิตภัณฑ์หลายตัวมาทานแล้วก็ยังไม่เห็นผลลัพธ์นะคะแล้วก็
ค่ะ
ก็มาจบการรักษากับผลิตภัณฑ์ดีบูนของเรานะคะ
ค่ะ
สำหรับผู้ที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะนิ้วล็อกอะไรแบบนี้นะคะถ้าสนใจผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะแนะนำเชิญโทรเข้ามากับเบอร์โทรด้านล่างนะคะโทรมาปรึกษากับพรก่อนก็ได้นะคะพรยินดีให้คำปรึกษานะคะแล้วก็วันนี้นะคะก็ขอบคุณแม่หมูมากๆนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับเรานะคะวันนี้เราก็ขอตัวไปก่อนนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
<chuckles>